สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์วิทยาครับ เรียกสั้นๆว่าวิทย์ก็ได้นะครับ ปกติผมพาลูก train ผมหรือว่าลูกค้าผมนะครับมา train ที่นี่เป็นประจำครับ ผมประทับใจที่นี่หลายอย่างนะครับ อุปกรณ์กีฬาที่มีครบครันนะครับ ที่สำคัญคือใช้แบรนด์ดีๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Life Fitness หรือ Technogym นะครับ และในเรื่องของห้องน้ำห้องท่านะครับก็คือก็คือสะดวกสบายในเรื่องของจำนวนในเรื่องของความสะอาดสะอ้านกว้างขวาง แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะอาบน้ำอาบท่าก็สามารถที่จะตอบรับตรงนั้นได้ และจุดเด่นของ Home Fitness นะครับ ที่นี่พี่วิทย์บอกได้เลยว่าครบวงจรไม่ว่าจะเป็น cardio นะครับ หรือว่า weight training มีตั้งแต่free weight machine จักรยานลู่วิ่งต่างๆ ที่นี่ตอบโจทย์ครบวงจรจริงๆครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเล่นตั้งแต่มือใหม่ก็คือ begin นะครับ ไปจนกระทั่งโปรเลยสำหรับคนเล่นแบบประกวดเพาะกายเลยก็สามารถที่จะมาเล่นที่นี่ได้อย่างจบครบที่เดียวครับ สำหรับน้องๆเทรนเนอร์นะครับหรือว่าคนที่สนใจที่จะพาลูกค้าหรือลูก train นะครับเข้ามาที่นี่พี่วิทย์ว่าที่นี่ครับให้โอกาสและให้อิสระเทรนเนอร์อย่างอย่างพี่วิทย์เองแล้วก็อย่างเพื่อนๆที่จะเข้ามา train นะครับพี่วิทย์บอกว่าที่เนี่ยค่อนข้างดีแล้วก็แฟร์ที่สุด ก็คือในเรื่องของค่าใช้จ่ายใดๆเนี่ยทางกิจการหรือว่า Home Fitness เราไม่ได้หักในเรื่องค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก็สามารถที่จะพาลูก train มา train ได้อย่างสบายใจ แล้วก็สะดวกสบายครับ ตัวลูก train เองหรือว่าตัวลูกค้าเองนะครับพี่วิทย์ฝากไว้อย่างนี้เป็นผู้ที่เริ่มออกกำลังกายพี่วิทย์อยากจะบอกว่าเราให้เราออมสุขภาพตั้งแต่เยาว์วัยครับพอเราอายุเยอะๆไปเราจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ยิ่งออมไวยิ่งสุขภาพดีนะครับฝากไว้ครับ Home Fitness ครับ